ของ OR นะฮะ ธุรกิจ Texas Chicken นะครับไก่ทอดที่ตอนนี้โอ้โหก็เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ Fit Auto ของปตท.นี่ก็ใช่และที่สำคัญเองก็คือปั๊มน้ำมันปตท.นะฮะ PTT Station ก็ล้วนเป็นส่วนหนึ่ง ในธุรกิจของปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือว่า OR นั่นเอง ทีนี้ทางปตท.เนี่ยเขาก็แยกออกมาเป็นธุรกิจย่อยที่มีชื่อว่า OR ตรงนี้แล้วก็เตรียมนำธุรกิจทั้งหมดเนี่ย เข้ามากระจายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์นะครับเสนอให้คนไทยเนี่ยมีโอกาสได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการซื้อหุ้นตัวนี้นะครับเพื่อที่จะทำให้แบรนด์ต่างๆเหล่านี้เนี่ย นำเม็ดเงินทุนธุรกิจของไทยก้าวไปเป็นแบรนด์ระดับโลกเลยนะฮะ ก็ถือว่าทุกๆคนตื่นเต้นแล้วก็ให้ความสนใจอย่างมากนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ เป็นบริษัทจดทะเบียนขนาดใหญ่ที่เตรียมเข้ามาระดมทุน ในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ถือว่าวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ24มกราคมเขาจะเปิดให้จองเป็นการทั่วไปกันแล้วนะครับตั้งแต่เวลาเที่ยง แล้วก็จนถึงวันที่2กุมภาพันธ์นะฮะ ก็ถือว่าเป็นวิธีการจองที่ให้ทุกๆคนมีส่วนร่วมแล้วก็มีโอกาสเท่าเทียมกันหมดนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังช่วงท้ายครับว่าวิธีการจองเนี่ยต้องทำกันยังไงนะครับก่อนอื่นมาดูก่อนว่าทำไมธุรกิจ ของ OR เนี่ยถึงได้รับความสนใจ จาก บรรดานักลงทุน รายย่อยรายใหญ่รายสถาบันมากมายหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ ครั้งนี้เองเนี่ยเขาจะเสนอขายหุ้น IPO จำนวนไม่เกิน 2,610 ล้านหุ้น คิดเป็นสัดส่วนไม่เกิน 22.5% ของหุ้นสามัญทั้งหมดนะฮะ ที่ได้จำหน่ายแล้วภายหลังจากที่มีการเสนอขายหุ้นครั้งนี้นะครับแล้วก็เป็นการเสนอให้กับประชาชนทั่วไปแล้วก็ประชาชนที่เป็นกลุ่มผู้ถือหุ้นรวมของปตท.ด้วยนะฮะ แล้วก็มีกลุ่มนักลงทุนสถาบันด้วยเหมือนกัน ทีนี้เองถ้าเกิดพูดถึงความสดใสของธุรกิจจุดแข็งของเขามีอะไรกันบ้างนะครับ ทาง ส่วนของคุณจิราพรขาวสวัสดิ์รักษาการแทนประธานเจ้าหน้าที่บริหารแล้วก็กรรมการผู้จัดการใหญ่ของ OR เนี่ยท่านก็ได้บอกในการแถลงข่าวนะฮะว่าช่วงเวลานี้เนี่ย เชื่อมั่นว่าเป็นจังหวะเวลาที่ OR เนี่ยพร้อมเดินหน้าสู่การเติบโตครั้งใหม่นะครับการนำธุรกิจทั้งหมดมากระจายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์การทำ IPO ครั้งนี้เนี่ย ถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะสมที่จะใช้จุดแข็งของเขา รากฐานธุรกิจที่ก่อร่างสร้างตัวกันมาเนี่ยให้คนไทยได้มีส่วนร่วมแล้วก็นำเม็ดเงินทุนเหล่านั้นเนี่ยมากระจายธุรกิจแบรนด์ไทยให้ไปเติบโตในตลาดโลกอย่างชัดเจนฮะ แนวคิดธุรกิจก็คือ retailing beyond fuel นะฮะ retailing beyond fuel นะครับก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนร่วมต่อยอดไปได้ไกลกว่า ธุรกิจของ OR ผมจะมาสรุปรวบรวมให้ฟังกันอีกครั้งนะครับดำเนินธุรกิจเกี่ยวข้องกับน้ำมันแล้วก็ธุรกิจค้าปลีกสินค้ารวมถึงบริการอื่นๆหรือว่า non-oil แล้วก็ผสมผสานกันไม่ใช่แค่ในประเทศเท่านั้นนะครับเดี๋ยวนี้เข้าไปต่างประเทศกันด้วยสำหรับธุรกิจค้าปลีกของปตท.นะฮะ มีทั้งการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆในตลาดค้าปลีกพาณิชย์ธุรกิจร้านกาแฟร้านอาหารเครื่องดื่มร้านสะดวกซื้อจิฟฟี่นี่ก็ใช่ครับ แล้วก็มีการบริหารจัดการพื้นที่เช่าภายในปั๊มต่างๆด้วย แต่ละแบรนด์ก็ได้รับความนิยมนะฮะแล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างกว้างขวาง ปั๊มปตท.นะฮะ PTT Station ตอนนี้เนี่ย มีสาขา 1,968 แห่งในประเทศไทยฮะ เป็นอันดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็ในต่างประเทศนี้มีกว่า 329 แห่ง ส่วน Cafe Amazon นะครับแบรนด์ร้านกาแฟชั้นนำของประเทศไทย มีจำนวนกว่า 3,168 ร้านในไทยแล้วก็ 272 ร้านในต่างประเทศด้วยฮะ เป็นแบรนด์ที่ทุกๆคนต้องเข้าทุกๆคนต้องรู้จัก ขับรถไปต่างจังหวัดเกิดอาการอ่อนเพลียอยากได้กาแฟเติมพลังสักหน่อยก็ต้องแวะกันนะฮะคาเฟ่อเมซอนฮะ ศูนย์บริการยานยนต์ฟิตออโต้จำนวน 56 แห่งในประเทศแล้วก็ 4 แห่งในต่างประเทศ ร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven ในสถานีบริการด้วยนะฮะ แล้วก็มีแบรนด์เจฟฟี่รวมกัน 1,960 ร้านในประเทศไทยแล้วก็ 86 ร้านในต่างประเทศ อันนี้เป็นข้อมูลที่อัปเดตกัน 30 กันยายน 2563 เท่านั้นนะฮะ ที่สำคัญตัวเลขทั้งหมดไม่หยุดยั้งอยู่แค่นี้นะครับ การเติบโตยังมีอย่างต่อเนื่องเม็ดเงินทุนต่างๆที่ผ่านการระดมทุนในครั้งนี้ก็จะนำไปสู่การขยายธุรกิจนั่นเอง จุดแข็งแล้วก็ปัจจัยสนับสนุนที่ทำให้ OR เนี่ยเติบโตมานะฮะก็ ส่วนนี้เองเนี่ย เป็นสิ่งที่ทุกคน ยอมรับในเรื่องคุณภาพความน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็ความเป็นผู้นำในการจัดจำหน่ายเชื้อเพลิงนะครับส่วนแบ่งตลาดของเขาเนี่ยตอนนี้ ก็แน่นอนว่าเป็นอันดับหนึ่งนะครับอยู่ที่ 38.9% พิจารณาจากปริมาณขายปลีกน้ำมันเชื้อเพลิง ผ่านสถานีบริการนะครับตัวเลขจากทาง Wood Mackenzie นะฮะซึ่งสำรวจในปี 2562 นะครับ มีเครือข่ายจัดเก็บแล้วก็กระจายผลิตภัณฑ์ที่ครอบคลุมทั่วประเทศ มีการพัฒนาธุรกิจทั้ง non-oil นะฮะ non-oil ก็คือกลุ่มอื่นๆที่ไม่ใช่น้ำมันเช่น Cafe Amazon แล้วก็ Texas Chicken เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะรสชาติก็อร่อยทีเดียวฮะ เป็นจุดที่ทำให้ตอนนี้เองเนี่ยถือเป็นธุรกิจที่ ไม่ว่าใครๆก็อยากจะมีส่วนร่วมเลยนะฮะคุณผู้ฟังลองฟังก็น่าจะนึกภาพออกบางคนอยากจะมีร้านกาแฟเป็นของตัวเองอยากจะมีแฟรนไชส์ของ Amazon นะฮะ จะไปเปิดเป็นร้านก็ใช้เงินเป็นล้านเลยนะฮะจะไปเปิดเป็นร้านของตัวเองก็ใช้เงินเป็นล้านเพราะฉะนั้นเองแล้วซื้อหุ้นเป็นเจ้าของทางอ้อมซะดีกว่า <laughs> นี่ก็คือจุดที่ทำให้หลายคนเนี่ยสนใจหุ้นตัวนี้นะครับ ทีนี้กลยุทธ์ของเขาจะทำยังไงกันต่อไปเพื่อทำให้เกิดการเติบโตอย่างยั่งยืนเนี่ย ทางส่วนของฝ่ายกลยุทธ์องค์กรนวัตกรรมและก็ความยั่งยืนของ OR เขาก็บอกนะครับว่า สิ่งสำคัญที่ทำให้ธุรกิจของเขามุ่งเป้าไปสู่อนาคตข้างหน้าได้ก็คือ 6 กลยุทธ์สำคัญด้วยกัน 1 คือรักษาความเป็นผู้นำนะฮะทั้งตลาดค้าปลีกแล้วก็ตลาดพาณิชย์ในประเทศ แล้วก็ส่งเสริมการเติบโตธุรกิจที่ไม่ใช่น้ำมันนะฮะซึ่งเป็นธุรกิจที่ เพิ่มขีดความสามารถแล้วก็ทำกำไรแล้วก็มีมาร์จิ้นกำไรที่สูงมากสูงกว่าน้ำมันซะอีกนะฮะ ส่วนต่อมาคือต่อยอดความสำเร็จความชำนาญขยายตัวสู่ระดับภูมิภาคแล้วก็ระดับโลกนะครับรวมถึงเรื่องของการลงทุนให้ครอบคลุมห่วงโซ่อุปทาน สร้างเรื่องของการ มีส่วนได้เสียของคนทุกกลุ่มนำมาสู่การกระจายหุ้นในครั้งนี้นั่นเองนะครับ เมื่อถามว่าถ้าเกิดเจาะลึกรายละเอียดที่แท้จริงแล้วเนี่ยการระดมทุนครั้งนี้เขาจะนำเงินที่ได้จากประชาชนที่มั่นใจในธุรกิจของเขาเอาเงินมาซื้อหุ้นมาจองหุ้นเอาไปทำอะไรกันต่อไปนะฮะเรื่องนี้เองเนี่ยเขาก็บอกว่าวัตถุประสงค์ของการระดมทุนครั้งนี้เพื่อนำไปใช้ขยายเครือข่ายสถานีบริการน้ำมันนะฮะ ขยายการดำเนินธุรกิจตลาดพาณิชย์การลงทุนในคลังเก็บผลิตภัณฑ์ และก็ศูนย์กระจายสินค้านั่นเองนะครับการขยายเครือข่ายร้านค้าปลีกการลงทุนในต่างประเทศด้วยแล้วก็ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจ ซึ่ง การดำเนินการครั้งนี้เนี่ยมีทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะฮะ บริษัทหลักทรัพย์ฟินันซ่าแล้วก็บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทร แล้วก็บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้นะครับรายใหญ่ทั้งนั้นนะฮะเป็นที่ปรึกษาทางการเงินเป็นผู้จัดจำหน่ายแล้วก็รับประกันการจำหน่ายด้วยนะครับ บริษัทเนี่ยมีนโยบายจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นไม่น้อยกว่า 30% ของกำไรสุทธิหลังหักสำรองต่างๆทุกประเภทตามที่กฎหมายกำหนดไว้ในแต่ละปี เรื่องเงินปันผลนี่ก็ดึงดูดใจน่าดูนะครับนี่ก็เป็นส่วนที่นำมาเสนอกันนะครับสำหรับเรื่อง ธุรกิจความแข็งแกร่งของทาง OR นะฮะ ส่วนนี้เองเนี่ยมีเรื่องของรายงานตัวเลขเหมือนกันถ้าเกิดว่านำมากระจายหุ้นกันแล้วเรื่องความมั่นคงทางตัวเลขไม่เปิดเผยกันก็กระไรอยู่นะครับอันนี้เขาก็เปิดเผยกันมาชัดเจนว่าตอนนี้เองเนี่ย OR มีกระแสเงินสดที่มั่นคงนะฮะ ธุรกิจก็มีความหลากหลายเติบโตกำไรอยู่ในระดับสูงนะฮะโดย OR มีรายได้จากการขายแล้วก็การให้บริการเนี่ย 540,000 กว่าล้าน 590,000 กว่าล้าน 570,000 กว่าล้านนะครับอันนี้เป็นตัวเลขที่ถือว่าไล่เรียงกันมานะครับณสิ้นสุดตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบันนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าจะได้รับความสนใจนะครับที่นี้เราลองไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนนะครับจากทางคุณจิราพรรักษาการแทนประธานเจ้าหน้าที่บริหารแล้วก็กรรมการผู้จัดการ OR นะครับว่าจุดแข็งสำคัญของทาง OR แล้วก็ ศักยภาพของทางธุรกิจเนี่ยเป็นยังไงฟังจากเสียงของผู้บริหารที่เปิดเผยภายในการแถลงข่าวกันเลยครับ
OR ทำการค้าทางด้านของธุรกิจน้ำมัน ธุรกิจค้าปลีก ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง ทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศ โดยที่ธุรกิจหลักของทางด้าน OR ประกอบไปด้วย 3 ธุรกิจหลัก ธุรกิจแรกคือกลุ่มธุรกิจน้ำมัน ธุรกิจที่ 2 คือทางด้านของธุรกิจ Non-Oil หรือธุรกิจค้าปลีก ทั้งสินค้าและบริการ และธุรกิจที่ 3 ธุรกิจต่างประเทศ อีกการตลาดหนึ่งที่สำคัญของ OR และเป็นธุรกิจหลักที่สร้างกำไรให้กับ OR เช่นกัน นั่นคือทางด้านของการค้าเชื้อเพลิงเข้าสู่ตลาดพาณิชย์ ธุรกิจที่ 2 ของ OR ทางด้านของธุรกิจการค้าปลีกทั้งสินค้าและบริการ โดยที่ OR นั้นเราเป็นผู้บุกเบิกในการนำเอาทางด้านของธุรกิจค้าปลีกเข้ามายังสถานีบริการน้ำมันในประเทศไทยเป็นรายแรก หากมามองในเรื่องของตัวกำไร เรามี EBITDA อยู่ที่ 12,523 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิ 5,869 ล้านบาท OR มีความน่าสนใจในการลงทุน จุดเด่นอันดับแรก ตลอดระยะเวลา 40 ปีที่เราทำธุรกิจนี้มา และเป็น 40 ปีที่อยู่ในใจคนไทยมาอย่างต่อเนื่อง โดยที่ในการทำธุรกิจ การพัฒนาธุรกิจทำให้ในมุมของผู้บริโภครู้สึกได้ว่า OR นั้นให้ความมั่นใจทั้งทางด้านคุณภาพ ความน่าเชื่อถือทั้งสินค้าและการบริการ OR ครองส่วนแบ่งทางการตลาดเป็นอันดับหนึ่ง และที่เรียนให้ทราบคือในจุดนี้เราครองส่วนแบ่งทางการตลาดเป็นอันดับหนึ่งต่อเนื่องถึง 23 ปี ซึ่งในปี 2562 ส่วนแบ่งทางการตลาดเรามีอยู่จำนวน 38.9% แต่ข้อสำคัญที่อยากจะชี้ให้ทุกท่านได้เห็นนะคะ ก็คือว่าส่วนแบ่งทางการตลาดนี้สูงมากกว่าคู่แข่งอันดับ2มากกว่า 2 เท่าตัว จุดเด่นในเรื่องของที่2นะคะ ทางด้านการตลาดพาณิชย์ การตลาดพาณิชย์นี้ OR เองเราเป็นครองส่วนแบ่งทางการตลาด เป็นผู้นำทางการตลาดในตลาดนี้ในทุกผลิตภัณฑ์ สิ่งที่ทำให้ OR สามารถที่จะครองใจผู้บริโภคและครองใจทางด้านของลูกค้าในกลุ่มตลาดค้าปลีก ในกลุ่มตลาดพาณิชย์ได้ ทั้งนี้ก็เพราะว่า OR เราสามารถเข้าถึงแหล่งพลังงาน จุดเด่นข้อที่ 3 OR สามารถที่จะส่งมอบน้ำมัน ส่งมอบเชื้อเพลิงทุกประเทศ ให้กับทางด้านลูกค้าทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศได้ ก็เพราะ OR เรามีคลังน้ำมัน คลัง LPG อยู่ทุกสำคัญในจุดของประเทศไทย เป็นจำนวนถึง 53 คลัง จุดเด่นที่ 4 ในเรื่องของการขยายธุรกิจทางด้านของการค้าปลีก เรา OR คือผู้นำที่นำเอาทางด้านธุรกิจค้าปลีกมาให้บริการกับผู้บริโภค เช่นทางด้านของคาเฟ่อเมซอน ทุกคนรับทราบว่าคาเฟ่อเมซอนคือแบรนด์ของคนไทย จำนวนสาขาของคาเฟ่อเมซอน ที่อยู่นอกสถานีบริการ เรามีอัตราการเติบโตอยู่ที่ 46% และ ได้มีการขยายธุรกิจของคาเฟ่อเมซอนออกไปยังต่างประเทศ ณ ปัจจุบันมีอยู่ 10 ประเทศที่ทำทางด้านของคาเฟ่อเมซอน จุดเด่นอันดับที่ 5 เราขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศ ซึ่งจัดตั้งบริษัทย่อยบริษัทแรกที่ประเทศกัมพูชา ซึ่งอัตราการเติบโตทั้งในกัมพูชาประเทศลาวและประเทศฟิลิปปินส์มีมาอย่างต่อเนื่อง จุดเด่นอันที่ 6 ซึ่งเป็นจุดเด่นอันสำคัญ คือทางด้านของ OR เราเป็นบริษัท flagship บริษัทแกนนำหลักของกลุ่มปตท.โดยที่ทางด้านกลุ่มปตท.ทำธุรกิจปิโตรเลียมอย่างครบวงจร ตัวปตท.เองเป็นบริษัทจดทะเบียนขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีประสบการณ์การทำธุรกิจมีทีมผู้บริหารที่แข็งแกร่งสำหรับทางด้านจุดเด่นอันที่ 7 ทีมงานของผู้บริหาร จากประสบการณ์ของผู้บริหาร ซึ่งทุกคนนั้นผ่านการทำธุรกิจทั้งทางด้านของธุรกิจน้ำมัน ธุรกิจค้าปลีก ธุรกิจต่างประเทศ มีประสบการณ์มีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญ มุ่งสู่การทำงานแบบเป็นวันทีม โดยเอาผู้บริโภคเป็นตัวตั้ง ดังนั้นทุกคนที่เป็นทีมบริหารมีศักยภาพ
นั่นแหละครับก็คือการยืนยันความเชื่อมั่นถึงพื้นฐานธุรกิจของ OR นะครับที่ หลายๆคนก็น่าจะมั่นใจกันนะฮะลองจับตาดูว่าเมื่อมีการ IPO มาแล้วจะได้รับการตอบรับจากนักลงทุนมากน้อยขนาดไหนตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก่อนที่จะจดทะเบียนเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ต่อไปนะฮะ ทีนี้สิ่งที่เราท่านสนใจก็คือแล้วจะจองซื้อหุ้นกันได้อย่างไรบ้าง อย่างที่บอกกันไปนะครับว่าครั้งนี้เองเนี่ยเขาอยากที่จะให้ นักลงทุนรายย่อยคนไทยทุกคนได้มีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของธุรกิจของ OR นะครับก็เลยพยายามทำให้วิธีการเนี่ยง่ายที่สุดแล้วก็เข้าถึงประชาชนทั่วไปได้ง่ายนะครับการเริ่มต้น การเปิดจองเนี่ยก็ทำได้ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะครับเริ่มวันพรุ่งนี้อย่างที่ผมบอกไป 24 มกราคมใช้เงินเริ่มต้น 5,400 บาทเท่านั้นก็คือ 300 หุ้นนะครับ ไม่ต้องมีพอร์ตหุ้นมาก่อนเลยก็ซื้อได้ผ่านช่องทาง 3 ธนาคารหลักด้วยกันก็คือธนาคารกรุงไทยกสิกรไทยแล้วก็ธนาคารกรุงเทพนั่นเองครับ วิธีการจองนะฮะ วันที่ 24 มกราคมถึง 2 กุมภาพันธ์ สำหรับผู้จองซื้อทั่วไปแล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับก็ทำได้ตั้งแต่ 24 มกราคมถึง 2 กุมภาพันธ์แล้วก็ ผู้ถือหุ้นปตท.นะครับ จะมีสิทธิตาม เรื่องของอัตราส่วนที่เป็นผู้ถือหุ้นเดิมอยู่แล้วนะครับทางโบรกของแต่ละเจ้าเขาก็จะแจ้งผู้ถือหุ้นเดิมอยู่แล้ว จองซื้อตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 25 มกราคมนะครับ ในราคา 16 ถึง 18 บาทต่อหุ้นนะครับแต่ว่าอัตราการจองก็จะจองขั้นสูงไปก่อน 18 บาทนะครับ แล้วก็การจองเนี่ยช่องทางมี 3 ธนาคารด้วยกันนะฮะมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์เริ่มจากออฟไลน์ก่อนนะครับก็จอง ที่สำนักงานของธนาคารกสิกรไทยทุกสาขานะครับวิธีการจองก็ ต้องติดต่อผ่านช่องทางออนไลน์ก่อนนะครับลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำตาม ช่องทางนะครับที่ระบุไว้ผ่านทางช่องทางของกสิกรไทยก็มีทั้งการเลือกบริการเลือกจังหวัดอำเภอเลือกสาขาเลือกวันเวลา ข้อมูลของเรานะฮะซึ่งเป็นข้อมูลการรับบริการแล้วก็จะมีสรุปผลการจองนะครับเช็คได้ผ่านออนไลน์ด้วย เอกสารที่ต้องเตรียมไปนะฮะที่สาขานะครับก็ มีสำเนาบัตรประชาชน หน้า book สมุดแบงค์นะฮะสมุด book แบงค์นะครับแล้วก็ หากต้องการรับหุ้นเข้าบัญชีหุ้นที่เปิดกับหลักทรัพย์ก็ต้องเตรียมเลขที่บัญชีพอร์ตหุ้นด้วยนะฮะเป็นพอร์ตของที่ไหนก็ได้ ส่วนหากต้องการชำระเงินด้วยเช็คก็ให้ทำเช็คสั่งจ่าย บัญชีจองซื้อหุ้นสามัญเพิ่มทุน OR สำหรับผู้จองซื้อหุ้นรายย่อยนะฮะ จ่ายเช็คได้ถึงเที่ยงของวันที่ 1 กุมภาพันธ์เท่านั้นแล้วก็วันสุดท้าย 2 กุมภาพันธ์ ไม่รับเช็คนะฮะ ก็เป็นวิธีการซื้อแบบออฟไลน์นะครับส่วนช่องทางออนไลน์อันนี้สะดวกมากๆแล้วก็ถือว่าน่าจะเป็นช่องทางที่เหมาะสมกับภาวะแบบนี้นะครับทำได้ผ่านทาง K My Invest นะครับ search ใน Google ง่ายๆเลยของกสิกรไทยนะฮะ ทำได้ตลอด 24 ชั่วโมงแล้วก็ชำระเงินด้วย Mobile Banking ของธนาคารกสิกรไทยตามขั้นตอนต่อไปนี้นะครับ ส่วนแรกคือตรวจสอบสิทธิการจองซื้อมีการจองซื้อหลักทรัพย์แล้วก็ตรวจสอบสถานะการจองเขาจะมีปุ่มไว้ให้กดได้เลยผ่านทางหน้าจอของ K My Invest นะครับเป็นเว็บไซต์นะฮะไม่ใช่แอปในมือถือนะครับ ส่วนธนาคารกรุงเทพจองหุ้น OR ทำยังไงนะครับ ถ้าเป็นช่องทางออฟไลน์ก็นัดหมาย การจองนะฮะวันเวลาสถานที่ไว้นะครับแล้วก็ทำได้ ตั้งแต่ 24 มกราคมเหมือนกันถึง 1 กุมภาพันธ์นะครับเลือกสาขาตามที่อยู่ใกล้ๆกับส่วนของตัวเองนะครับเว็บไซต์ของธนาคารกรุงเทพก็มีอยู่ลองดูรายละเอียดกันได้นะครับ เงื่อนไขก็คือต้องจองคิวล่วงหน้าก่อนวันแล้วก็เวลานัดหมายนะครับ 1. ลูกค้า สาขาให้บริการลูกค้า 1 คิวต่อ 1 รายนะครับไม่มีการจองเหมารวมกันมานะฮะอันนี้ก็เป็นการย้ำกันสำหรับออฟไลน์นี่ผมเชื่อว่าน่าจะน้อยนะส่วนใหญ่แล้วคนใช้บริการออนไลน์กันซะเยอะนะครับ ช่องทางกรุงเทพแบบออนไลน์ทำยังไงกันบ้างอันนี้ลองเปิดแอป Bangkok Bank Mobile Banking ของกรุงเทพนี่จะใช้ผ่านแอปนะฮะแอปธนาคารกรุงเทพนะครับได้ตั้งแต่ 9 นาฬิกาเลย 9 โมงเช้าของ 24 มกราคมนะครับถึงเที่ยงของวันที่ 2 กุมภาพันธ์ เราทำยังไงกันก่อนตอนนี้ทำได้เลยนะครับส่วนแรกเข้าไปที่หน้าจอการลงทุนก่อนนะครับแล้วก็ไปเปิด รายละเอียดนะครับส่วนของการเปิดโปรไฟล์การจองซื้อหุ้นกู้ก่อนนะฮะ แล้วก็มีการกรอกข้อมูลส่วนตัว เรื่องของการเลือกวิธีการรับหลักทรัพย์นะครับจะรับแบบไหนเป็นใบหุ้นหรือเปล่าหรือว่าจะโอนเข้าพอร์ตหุ้นของเราหรือว่าเข้าสู่รับฝากหลักทรัพย์นะครับ หลังจากนั้นก็เลือกบัญชีธนาคารที่เป็นบัญชีของเรานะฮะเป็นบัญชีที่ เราจะใช้ในการรับเงินคืนนะครับเกิดกรณีที่จองไม่ได้หรือจองได้ไม่เต็มจำนวนขึ้นมาจากนั้นเมื่อสร้างโปรไฟล์เสร็จเราก็จะสามารถจองซื้อหลักทรัพย์ที่อยู่กันระหว่างซื้อขายได้ทันทีนะฮะก็วันพรุ่งนี้แหละก็จะขึ้นตามหน้าจอนะครับแต่ว่าการสร้างโปรไฟล์เนี่ยเราสามารถทำได้เลยครับ ส่วนสุดท้ายของธนาคารกรุงไทยนะฮะก็จองซื้อได้ทุกวันนะครับตั้งแต่ 24 มกราคมถึง 2 กุมภาพันธ์จองได้ที่กรุงไทยทุกสาขานะครับแล้วก็ช่องทางออนไลน์ เข้าไปที่ Money Connect by กรุงไทยนะครับตั้งแต่เวลา 9 โมง ก็ถึง 2 กุมภาพันธ์เหมือนกันนะครับขั้นตอนก็จะมีการยินยอมให้ใช้ฐานข้อมูลของธนาคาร มีการเลือกเมนูนะฮะเลือกหลักทรัพย์ที่ต้องการจองซื้อ หนังสือชี้ชวนเอกสารสรุปข้อมูลสำคัญต่างๆระบุจำนวนที่ต้องการซื้อนะครับแล้วก็ตรวจสอบบัญชีที่ต้องการชำระเงิน ตรวจสอบการจองซื้อแล้วก็ยืนยันการจองซื้อด้วย OTP อีกครั้ง นี่ก็เป็นวิธีการนะที่รวบรวมกันมาทั้ง 3 ธนาคารนะครับส่วนการจองซื้อผ่านตัวแทนต่างๆเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรนะครับก็ กรณีจะซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายมากกว่า 1 รายและหรือมากกว่า 1 ใบจองเนี่ยจะนำยอดการจองซื้อมารวมกันเป็น 1 สิทธิ์ก่อนทำการจัดสรรนะครับ ส่วนนักลงทุนรายย่อยที่อยากจองซื้อหุ้นครั้งนี้แต่กลัวว่าจะไม่ได้หุ้นนะฮะอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าอย่างที่บอกเขาอยากให้คนที่เป็นนักลงทุนรายย่อยประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้าถึงเขาก็เลยจัดสรรด้วยวิธี small lot first นะครับทำให้ผู้จองซื้อได้รับหุ้นทุกคนอย่างทั่วถึงก็คือขั้นต่ำนะครับรอบแรกจะจัดสรรให้300หุ้นต่อคนก่อนหลังจากนั้นก็ไล่เลี่ยงไปเรื่อยๆนะฮะ รอบที่2ถ้าเกิดว่า300หุ้นครบทุกคนแล้วรอบถัดๆไปก็เพิ่มกันอีกหลักร้อยหุ้นต่อคนสับสลับกันไปอีกนะฮะจนกระทั่งจำนวนหุ้นเหลือไม่เพียงพอกับการจัดสรรนะครับก็จะมาจัดสรรในรอบสุดท้ายด้วยการจัดจำหน่ายแบบสุ่มนะครับซึ่งเป็นโปรแกรมครั้งนี้ก็จะมีทั้งผู้ที่ได้หุ้นและไม่ได้หุ้นนะครับซึ่งก็จะเห็นภาพได้ชัดว่า รูปแบบเนี่ยอย่างน้อยๆ ทุกคนได้หุ้นตามจำนวนขั้นต่ำที่รอบแรกก็คือ300หุ้นเป็นขั้นต่ำอยู่แล้วนะครับแล้วก็เพิ่มลำดับถัดกันไป ก็เป็นข้อมูลนะฮะที่นำมาฝากกันเพราะเห็นว่าทุกๆคนเนี่ยสนใจนะครับน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ลงทุนในช่วงที่เวลาแบบนี้เนี่ยอยากจะได้เรื่องของการลงทุนนะครับที่ได้สินทรัพย์ผลตอบแทนที่ดีแล้วก็เป็นธุรกิจที่มั่นคงนะครับวันนี้ BizTalk นำมาฝากกันอย่างเต็มอิ่มทีเดียวครับ